งานเข้าม้าอรนภาโดนถล่มเล็งแบนสปอนเซอร์รายการที่เป็นพิธีกร ทวิตเตอร์เดือด หลังม้าอรนภาโพสต์ข้อความรุนแรง ฉะเยาวชนผูกโบขาว เล็งแบนสปอนเซอร์รายการที่เป็นพิธีกร จากกรณีที่พิธีกรคนดัง ม้าอรนภาได้คอมเมนต์ถึงเด็กๆอย่างรุนแรงว่า นอนแหก อยู่บ้านไปไม่ต้องมาเรียนเด็กเปรต โดยข้อความดังกล่าวเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยการโพสต์ข้อความรุนแรงของม้าอรนภาที่เยาวชนลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิเสรีด้วยการชูสัญลักษณ์3นิ้วและผูกโบสีขาวพร้อมทั้งร่วมทำกิจกรรมทางการเมืองทำให้ผู้คนที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่าง Twitter เป็นดุเดือดสุดๆถึงขั้นมีโพสต์ใน Twitter บางรายให้แบนสปอนเซอร์รายการที่ม้าอรนภาเป็นพิธีกรรายการด้วยเหมือนกรณีที่เริ่มมีสินค้าหลายตัวออกมาถอนโฆษณารายการทีวีช่องหนึ่งซึ่งบางรายบอกว่า ม้าอรนภาอยู่ในวงการมานานมากแต่ก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่ควรแบนผลิตภัณฑ์ที่นางเป็นพรีเซนเตอร์แบนละครที่นางแสดงรวมถึงการเป็นพิธีกรข่าวในรายการต่างๆจบสวัสดีหรือบางรายบอกว่าอยากแบนม้าอรนภามากกี่ครั้งแล้วที่ใช้คำพูดต่ำตมแบบนี้ไม่ควรมีพื้นที่ให้คนแบบนี้ชูคออยู่ได้ทัศนคติต่ำตมมาตลอดไม่เคยแก้ไขอะไรเลยรายการไหนที่มีม้ามาร่วมหรือแสดงจะไม่ดูใครหรือแบรนด์ไหนที่สนับสนุนช่องหรือรายการนั้นๆจะไม่ซื้อจะรวมตัวกันแบนออกให้หมด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ